อ้าวสวัสดีครับผมมาร์คพลวัฒน์ครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ อยู่ที่บางพรมซอยสี่ครับ ก็ซึ่งตอนนี้มาร์คได้ยินว่ามีร้านอาหารไทยอยู่หนึ่งร้านนะครับ ชื่อร้านครัวไทยเดิมครับ ซึ่งร้านเนี้ย มี ขนมไทยอยู่หนึ่งชนิด คือบัวลอยไข่หวานครับ ก็พามากินสำหรับคนที่ชอบขนมไทย ก็ตามมาว่าละกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยสี่แต่ร้านอ่ะเขาอ่ะอยู่ที่ซอย ตรงข้ามซอยสามอะครับ นั่นก็ไม่แน่ใจว่าซอยอะไร เดี๋ยวไปเจอกับเพื่อนๆกัน ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ข่าวได้ข่าวว่าร้านนี้บัวลอยอันดับหนึ่งเลย
อยู่เฉย
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ ชื่อโมนะครับชื่อโมครับ ชื่อร้าน
ก็คือเป็นโบแป้งมาจากชื่อแม่ค้านั่นเอง
อ๋อ ทั้งสวยนะครับ แล้วก็ขายเก่งด้วย ไม่ทราบว่าบัวลอยนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
ได้ประมาณสามปีแล้วอะค่ะ
สามปีนะครับผม
ที่เด็ดของร้านนี้คืออะไรคะที่เด็ดของร้านนี้ก็คือ น้ำกะทิน้ำเชื่อม เราจะทำเองกับมือนะคะแล้วแล้วส่วนผสมก็จะมีน้ำมะพร้าวแล้วก็เกลือนิดนึงแล้วก็จะใส่ใบเตยเพื่อความหอม ค่ะเป็นกับตัวแป้งลอยนั่นเอง
อ๋อ ถึงว่ามีแต่คนติดนะครับบัวลอยร้านนี้
ติดที่อะไรติดอะไร
ติดติดบัวลอยครับติดบัวลอยครับ
บัวลอยหรือว่าติดโอเค นะคะ
<laughs> แล้วขายราคาเท่าไหร่อะครับก่อน
ถ้าธรรมดาก็สิบสองบาท แล้วก็ถ้าใส่ไข่ก็สิบเจ็ดบาทราคาไม่แพง
อ๋อ งั้นสงสัยวันนี้ต้องซื้อกลับบ้านด้วยแล้วครับ
เหมาหมดร้านเลย
หมดเลยก็ได้ครับ โอเคครับ
สีจากแป้งนี่ได้จากไหนคะสีจากแป้งของเรานะคะ เราจะใช้สีธรรมชาติ เราจะไม่ใช้สีผสมอาหารนะคะ สีเขียวก็จะเป็นสีใบเตย และสีนี้มันที่จริงมันต้องออกสีแดงแต่มันสีซีดไปหน่อย เป็นสีจากซีฟู้ดหรือว่าจะเป็นสี สีเหลืองจะเป็นสีแครอทนะคะที่เราคั้นเองใช่ เราทำเองกับมือด้วย
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
เออเราจะเปิดร้านตั้งร้านแต่สี่โมงถึงสามทุ่มครึ่งก็หมดแล้วค่ะ
อ๋อสี่โมงถึงสามทุ่มนะครับแล้วกลุ่มผู้บริโภคจะเป็นกลุ่มไหนอะครับ
จะเป็นลูกค้าทั่วไปเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้
อ๋อทานทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับร้านนี้ขายดีครับงั้น ต้องชิมแล้วครับแล้วขอขอขอต้องชิมก่อนนะครับ
เราขอชิมดีกว่า
อันนี้ไข่ อันนี้ไม่ไข่
ยอด
อร่อยมาก ทำยัง
อร่อยมาก คุณบอกว่าไงบ้างครับ อร่อยมากเลยครับ
อ๋อนานแล้วค่ะ ก็อร่อยไม่หวานมาก เข้าเลยค่ะ ใส่ไข่ไหมพี่เหมียว ร้านนี้แบบ มันไม่หวานมากอะไรอย่างเงี้ยใส่ไข่ด้วย อ๋อใส่ไข่ด้วย
สวัสดีค่ะขออนุญาตถามเลยนะคะว่า
ป้าชิม
ป้าทานบัวลอยร้านนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้ยตั้งแต่ นานมากแต่ตั้งแต่อยู่ข้างในย้ายมาอยู่ข้างนอกกันค่ะ
แล้วรสชาติร้านนี้เป็นไงบ้างคะ
อร่อยดีมากค่ะ
ที่ติดใจเพราะว่าอะไรคะที่ติดใจร้านเนี้ยค่ะ
ใจอ่ะอ๋อความสะอาดถูกหลักอนามัย แม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะ ยิ้มหน่อยสิจ้าแม่ค้า
กระจังหัวบัวลอยเอ้ยหมูยา และเป็นอย่างคือมาจากกันเร็วไปแท้บัวลอยไปอยู่ใส่นัว มีไปหูบางนอ ว่าผู้ใดที่คิดคำนึง ว่าคิดหอด บัวลอย บัวลอยแล้วก็เป็นไส้นมบัวลอยแล้วก็เป็นไส้นมตาเหลืองคนเสนอเดือดา รูปร่างกระบอกโสภารูปร่างกระบอกโสภาแต่จิตใจละฝากกันนะบัวลอย เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดัง